อ้าวไงพี่
เป็กน้องเป็กได้ของยัง
เนี่ยพี่ว่าลองปลุกใจดิพี่ว่า
อะไรนะ
ลองปลุกใจดิพี่
เอาละเอาละ
เอาละเอาละเอาละ มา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 เดี๋ยวปลุกใจให้มา
2215
โตครับ
มามามาวันนี้ airdrop ลูกนี้
เอาละเอาละเอาละ
เอ้ยเฮียพี่เอ้ยเสียงโคตรเหมือนไอ้เฮีย
เอาเลยพี่ต่อเลยต่อเลย
มามามา
ไอ้บอกไม่สบายบอกไอ้บอกวันลงคอไอ้บอกวันลงคอ
เท่านั้น
อ๋อโดนหมาที่โดนหมากัดใช่ไหมพี่
เสียงโคตรเอ๋
เหมือนว่ะเหมือนจัดอะ
เสียงแต่เสียงเหมือนโทนเสียงเหมือนไอ้ว่าวอยู่
เอาพี่เอาเลยต่อเลยพี่
เอาละเอาละเอาละ แมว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 
อ๋อโอเคพี่
แมวครบ
เอาละเอาละเอาละมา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 เดี๋ยวจะให้พรนะ วันนี้
มา
วันโน
พูดพร้อมกันวันนี้วันนี้วันนี้
วันนี้
เป็นวันดี
เป็นวันสงกรานต์
ไม่ใช่
กว่าภารกิจ คือไม่มีสดิสดิ้งไงพี่เขาว่ากูนิ่งกว่าใครซะอีก
อ่ะ
พูดถูก
พี่เราจะเล่นจริงเหรอวะไอ้เหี้ยเขาเยอะทั้งคู่เลย
เอ้ยได้ที่
วันนี้
วันนี้
พระภิกษุสงฆ์
พระภิกษุสงฆ์
มาบ้านกู
มาบ้านกู
สามองค์
สามองค์
โคตรบาป
เขามาขอพร
เขามาขอพร
เขามาให้พร
เขามาให้พร
และกูบอกไปว่า
และกูบอกไปว่า
หลังจากนี้
หลังจากนี้
กากินัง
กากินัง
จะเป็นอันดับหนึ่งของตาเท้า
จะเป็นหนึ่งของ ตาเท้า
เนี่ยเห็นไหม
เรากากินังสู้สู้
สู้
ชอบฟิวจัด
มันอาจจะเพิ่งตื่นหลายคนไง
เฮ้ยแล้วทำไมเราถึงน้อยวะทำไมเราถึงน้อยวะเวลาเนี้ย
ไม่รู้อ่ะมันน้อย
พี่บาวแต่งตัวแบบวัยรุ่นเดิมพันจัดเลยดูดิ
ทุ่ม20นะทุ่ม20นะมึงไอสัตว์ใครหายเนี่ยกูจะคุยเรื่อง meeting คุยหลายอย่างเลยเรื่องคนด้วย คนอาคาอีกสอง
meeting ไว้ที่หลังเลยพี่ขอ
ไม่คนแต่ไม่ยากหรอกคนมันมีให้เลือกสรรเลยแหละแต่ว่าได้แล้วคนหนึ่งก็คือไอ้ฟิล์มอะที่มาต่อคิวตั้งนานแล้วที่เป็นน้องพี่ซานอะ มันมีปืนสามกับมาไอ้กับมีดเดี๋ยวเอามาเลยคนนั้นอะเพราะว่ามันคัดผ่านในตอนนั้นแต่ว่ามันกลับอาชูล่าไปก่อน
มีอีกอย่างที่มึงไม่
ว่า
แซบแอปแซบแอปแซบอะ
ฮะ
งงดิ
อะไรนะ
ไม่มีอะไรแหละ จบ
โบ้ไปไหนอะโบ้
ว่า
โบ้ให้มันห่วยสักทีไหม
พอรีเสร็จปุ๊บ
มันไม่โหดกันหรอก
ไม่เนี่ยเฮียหัวหมีเนี่ย
airdrop ก็ไป training
เฮ้ยพี่เบาเช็คตัวบัคข้างในพี่เบาเช็คตัวบัคข้างในพี่เบา
เฮ้ยเบายิดหายไว้
ว่าผมงัดบ้านได้สปริงมาหมึก
ครับพี่ชาย
สปริงเรามีสองตัวใช่ สองดอกอะได้สปริงมีสองตัว
หรือว่าไม่ต้องทำปืนให้พี่โชว์ก่อน
ใช่ใช่ต้องหาไซเลนเดอร์เหรอ กล่องตีวิตอนกล่องตีวุตอนนี้มี50ละเดี๋ยวต้องคืนซีดอน200กล่อง
มีอย่างเยอะ
พี่โบคือเสร็จแล้วเตรียมไว้อีก200กล่องนะพี่
วันนี้ เล่นกิจกรรมปกติไหม
ถ้าประชุมเสร็จก็เล่นทุกอย่าง
ว่าไงพวก
เงินแก๊งอ่ะ
แต่ทุ่ม20
มีปัญหา
มากันให้ครบ
2 วันแล้วนะแล้วก็ ใครวะ เสือเบ้ เสือเบ้
แม่งรู้สึกว่าทำไมสายตาเขาหวาน
นะพี่ตุพี
ไอ้พงอยู่ไหนวะ ไอ้พง
ไปเลย ถ้าพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็
เอาละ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 
ถ้าคนอื่นไม่มีผม
ใช่หรอ
คืนนี้กินเหล้าไหมฮะ
ผมไม่อยู่ดูออกให้
คนเล่นเยอะนะพี่
หากแล้วก็กินแถม
นี่ไวแล้วเดียเดีย ออกให้
200,000 200,000
อเล็กอเล็ก
200,000ค่า
อะไรปาไม่ได้ส่งเงินมากี่วันแล้วนะ
เออ
ไม่แก๊งติดกู200,000
วันนี้ด้วยก็เป็น3 วัน
แก๊งไปเลย
ได้ได้ได้
นี่ฟิลไม่ได้ฟิล
ไอ้ดอกเริ่มแล้วนะพวก
อยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆไม่ต้องไปมองหน้าใครอย่าตบ
นิ่ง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 หลับตาไว้หลับตาไว้หลับตาไว้ ยุบหนอพองหนอไว้ยุบหนอพองหนอไว้
กินกับอะไรก็อร่อยจริงๆอ่ะดูทรงอ่ะ
ฟังนะไอ้พวกนายอย่าลืมดึงคุยเพื่อนขึ้นมานะ
เข้าใจแล้วค่าบินนะเบิกได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
แก๊งติดกู250,000นะค่าบินอ่ะ กูต่อยตำรวจนี่50,000ป่ะ
เพราะว่าสายตามัน
ต่อยตำรวจเข้าคุกอ่ะ
พร้อมเลยพวก
มึงใส่แว่นดำกูใส่ผ้าปิดตาเลยแหละไอ้เหี้ยไม่ให้สบ
เย็นพี่บ่าวแม่งวัยรุ่นเดิมพันจัดเลยเฟกดูดิ
กูอยากรู้ว่าใครจะเป็นคนกดปุ่มเราอะ
ไม่ได้ไม่ผ้าปิดตาเราเวลาใส่แล้วมันดูนั่ง
ปุ่มสีแดงอะปุ่มสีแดงอะใครจะกดปุ่มเรา
เฮ้ยมึ งหยิบเพื่อนชุบกันไวๆเลย
ใช่ใช่คือว่าบอกเลยว่าต้องเน้นรีอะถ้าไม่เน้นรีมันก็ต้องฟรีอะนะไฟอะ
ไม่ลงหน่วยแล้วเหรอ
ไอ้เฉินเขาให้กูติดต่อสภาว่ะ
พี่แดงมายืนทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
ต้องรีบติดต่อนะเว้ยเพราะว่าไม่งั้นหลังรีอะมันจะไม่มี
มันไม่ใช่คดีนะเว้ยจริง
ใช่ใช่ต้องรีบติดต่อนะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะ
แต่คงต้องขอลองเพราะฉะนั้นเราเปิดเลย
ไปพี่บ่าว
เบต้าปาคอปาอิงไปไหนเนี่ย
น่ะไอ้ครับน่ะ
อย่ามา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 
ไฟอยู่กูเล่นสองมือไม่ได้เอาวี
เอาดีพี่ไปไฟที่ไหนเนี่ย
อุ้ยฟอร์ดีจัดโออาวีกัน
คือเพียงแว็บเดียวที่
เรายึดต้นไม้หมดได้แต่ต้นไม้ต้นนี้เคยอยู่คือแพ้กูบอกกัน
อย่านะพวกอย่านะพวก
เรายึดพื้นที่ไว้เฉยนะแต่เราไม่ต้องชุบกันตรงนั้นนะ
ต้องขึ้นไปอยู่บนต้นไม้พี่ยังไงชนะ
ฟรีอัปเดตอะไอ้เหี้ย
ชิบหายอะดาร์ก15 นาทีเกิดอีก
เดินเดินเดิน
เฮ้ยเดินมาเดินมาเดินมาหน่อยพวกชนทางเดียวกันนะเว้ยชนแก๊งเดียวกันนะชนแก๊งเดียวกันนะมึงอย่าแยกไปสองแก๊งนะเว้ย
เออ
แต่ถ้าให้เลือกก็ขอ
พุทโธธัมโมสังโฆ
กลุ่มหนึ่งกันไวๆ
มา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 เฮ้ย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 
วงนัวตัวลำนะอย่างเงี้ยบอกเลย
ว่าปืนนั่นไม่ได้เฉิดแล้วว่าปืนอะ
ไม้เลยหมึกพักไม้มา ออกไม้ออกมาเออสุดยอดไอฮอน
แต่ละคนเนี่ย
เหี้ยผู้เล่นบุคคลที่หก
วง
โอ้โห
โอ้ยบันเทิงแล้วพี่ต้องเอาอ่ะผมว่า
มันใกล้เหลือเกิน
อย่าพี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เป็นไรอะ
ขยับเข้ามาอีกนิดขยับเข้ามาให้ชิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ไม่ได้เพื่อนอยู่ตายฟรีเพื่อน
เอาดิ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 
ก็เอามั่วไปหมดอ่ะ เฮ้ยแม่งมันดีว่ะแม่งโนเนีย
ไม่แกงชุบหน่อยเว้ยกูตายกูตาย
แม่งโนเนียกัวซองจัดเลย
เพื่อนหน่อยแกกินนางช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
เพื่อนขึ้นหน่อยเพื่อนขึ้นหน่อยผมอยู่ผมไม่อยู่ผม ไปช่วยเพื่อนหน่อยแกกินนางช่วยเพื่อนหน่อยไหวเพื่อนไหวไหวเอาเพื่อนมารีเพื่อนมารีเพื่อนมารี
วงกลางวงเลย
ไอเป็กมันเกิดขึ้นมาน้อง
เอ็มดีชิว
ล่วงเยอะล่วงเยอะเพื่อนแกกินนางชุบแกกินนางชุบกูเล่นได้อยู่แกกินนางชุบ
เอ็มดีชิวตาย
เฮ้ยครบกูหน่อยดิฮัลโหล เฮ้ยขวาขวาขวากล้อง
ตายโอเปอเตอร์เทส
สเต็ปโหด
รีไปเพื่อนรีไปรีไปแกกินนาง
แม่งมันจัดเลยว่ะแม่งมองอะไรไม่เห็นเลยว่ะไอ้เฮียแม่งมองอะไรไม่เห็นเลยว่ะไอ้เฮีย
ต้องมีคนรีต้องมีคน
จุบเพื่อนหน่อยกำลังจุบเพื่อนหน่อยกำลังจุบเพื่อนหน่อยมึงอย่าเล่นจุบเพื่อนหน่อยจุบเพื่อนหน่อยจุบเพื่อนจุบเพื่อนหน่อยจุบเพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนไก่นางไก่นางชุบเพื่อนเยอะอ้าวกูตาย
หมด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 แล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
จุบหน่อยจุบหน่อย
ปีตะชุบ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 
ตายอีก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 ชุบหน่อย
ปีตะชุบปีตะชุบ
ตายอีกแล้วตายอีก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 ชุบหน่อยตายแล้วตายแล้วตายอีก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 
กูจะตายกูจะตายกูจะตาย
ตายอีกตายอีก
เจ็บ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 
เป็นมิดเลยเยอะเป็นมิดเลยเยอะ
เฉินโทษ
เป็นมิดเลยเยอะ
แล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดเลยคนนึงเหลือสองคน เหลือสองคนสวยเหลือคนท้ายคนท้ายคนท้ายตายอีกเอาให้ตายเอาให้ตาย สวยพี่เฉิน สวยพี่เฉิน
เอาไปเฉินตาย
กูจะตายกูจะตายกูจะตายโอ้ตายรีบง
เอ้ยกูจะตาย
เฮ้ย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 ตายอีกสวยสวยตายอีกเดี๋ยวคนนึงเหลือคนนึง สวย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 
ขาดดิขาดดิ
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ไว้กูชุบเองยื้อไว้ยื้อไว้กูชุบเองกูชุบเองกูชุบเอง
แทงกันเองแทงกันเอง ปัด
โอ้แทงกันเองอีก
เล่นแทงเลยแทงแทงแทงอีกจะอยู่แทงสวย
สวย
ชุบกูชุบกูชุบกู
มาเก็บวะ
พี่มีพี่มีพี่มี
โหเอดีกูหมดชุบดิชุบดิชุบมีดิชุบมีดิ
เฮียตัวข้อไหลอะไม่อะ ตีพังหมดอะกูตีหมดไม่สนลูกใครอะ กูตีหมดอะ มักกาลินนะร่างเนี้ย เนี่ยอะไรบ้างเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนิดหน่อย เข้าซอยไก่ดีกว่า
ไม่เล่นครับไม่เล่นกับใครงั้นครับตอนนี้
สั่งข้าวซอยกันข้าวซอยเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นดี
ขอบคุณครับดับเบิลเฮกากินังดับเบิลเฮกากินังสู้ๆครับวันนี้หลังสตอรี่สู้ๆครับพร้อมเชียร์ครับดับเบิลเฮกากินังดับเบิลเฮกากินัง
ลุยลุยแหลมไปลุยลุยแหลมไปเนอะ
ขอบคุณครับปูนขอบคุณครับ
มาเถอะหมอ
ยืนโคตรนาน
เอฟเฟกต์แต่เมื่อกี้พี่
ผมไม่ตายเลยอ่ะผมเพิ่งมาตายตอนโดนเฮียหมัดอ่ะ
กูโดนเฮียบัตเหมือนกันกูตีกูโดนวงแดกอ่ะ
ใครไม่รู้เนี่ยผมนอนยาวเลยจนท้ายเกม
ถ้าผมจุบเพื่อนโดนไม้ใครไม่รู้ตรงกล่อง
ไม่ผมคนนี้
ไม้ใครวะไม้เพื่อนเรานี่แหละไม่รู้ไม้ใคร
ใครวะ
ก็ไม่ก็มึงพูดบอกตรงกลางตรงกลางไง
ไม่กูตะโกนบอกที่กูตะโกนบอกเอฟเฟกต์เกิดขึ้นมาน้องสรุปไม่ได้ชุบเอฟเฟกต์
ไม่
ไม่ได้ชูบอกพี่ไม่ได้
ผมบอกให้การไม่รู้ไม้ใครไม้เพื่อนเรานี่แหละจุ่มหัว
ไม่ใช่ไม้เพื่อน
ไปไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเราชนะ
Let's get it Here we go
กูตีเยอะมากแค่นั้นแหละ กูแบบไม้อีโก้อ่ะ กูตีเบิร์ดอ่ะ
ถูกครับพี่โบ